เสียงที่ได้ยินขณะนี้นะคะ เป็นเสียงสวดมนต์นะคะ ต้นเสียงท่านเจ้าอาวาสพระจรัญวชิรปัญโญนะคะ นำภาพบรรยากาศแห่งบุญนะคะสำหรับคนที่มาไม่ได้นะคะ เพราะคนที่ร่วมบุญมานะคะ มีทั้งคนต่างประเทศนะคะ คนไทยที่อยู่ต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็อีกหลายท่านเลยนะคะ ที่มาไม่ได้ โยมพินพยายามเก็บบันทึกภาพบุญให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่าน ได้ ร่วมอนุโมทนารับบุญร่วมกันนะคะ นี่เป็นบางช่วงบางตอนของงานเท่านั้นนะคะกล้องมีหลายตัวมากเลยนะคะ มุมกล้องสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะพยายามลงให้ได้มากที่สุดนะคะ และนี่เป็นบรรยากาศลมนะคะ ลมโกรกนะคะ เย็นมากนะ ในศาลาเป็นลมธรรมดาเป็นลมธรรมชาติ เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะ ของบริบทของวัดเขาดินค่ะ สาธุค่ะ